เล่ห์รักลวงอินเดียตอนที่สามร้อยสิบเก้าวิเรนดาบอกโยคีและอัญชลีว่าเขาหย่ากับภาวีจริงโยคีบอกว่าภาวีมักจะทำอะไรด้วยเหตุผลเสมอแต่เธอไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้อัญชลีบอกเราควรสนับสนุนภาวีไม่ว่าเธอต้องการจะทำอะไรวิเรนดาไม่พอใจถามอัญชลีว่าเขาจะช่วยเหลือคนที่ไม่ยอมช่วยเหลือเขาในเวลาที่เลวร้ายที่สุดได้อย่างไรกันจูฮีและมนัสแอบได้ยินทั้งสามคุยกันวิเรนดาเอ่ยต่อว่าลูกๆของเขาไม่ควรจะรู้เรื่องนี้มนัสสงสัยถามจูฮีว่าการหย่าคืออะไรฝ่ายจูฮีเองเธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเธอรู้แค่ว่าถ้าต้องการทำให้ภาวีกลับมาอยู่ที่บ้านนั้นต้องไปที่ฮาเวรีภาวีโทรหาพยาบาลพยาบาลบอกภาวีว่าเธอไม่กลัวถ้าภาวีจะโทรมาข่มขู่เธอเธอจะเปิดโปงสัตยมและส่งเขาเข้าคุกภาวีบอกเธอต้องการที่จะเปิดโปงสัตยมด้วยเช่นกันถามพยาบาลว่ามีหลักฐานอะไรบ้างพยาบาลบอกให้เธอมาพบที่ร้านชาเวลาหนึ่งทุ่มภาวีก็ตอบตกลงจูฮีและมนัสมาหาภาวีที่ฮาเวลีบอกว่าพวกเขาคิดถึงเธอมากภาวีดีใจที่เห็นเด็กๆแต่ก็ทำเป็นไม่สนใจในทันทีสัตยมบอกเด็กๆว่าดีแล้วที่พวกเขามาเพราะภาวีจะได้มีความสุขจูฮีก็บอกขอให้พวกเขาอยู่ด้วยถ้าภาวีอนุญาตภาวีก็พูดแรงๆว่าที่นี่ไม่ใช่ที่สาธารณะที่ใครจะมาอยู่ก็ได้มนัสสงสัยทำไมเธอถึงได้พูดแบบนั้นทำไมพวกเขาถึงอยู่กับเธอไม่ได้ภาวีบอกมันเป็นความโง่เขลาของเธอเองพวกเขาไม่สามารถอยู่อาศัยกับเธอที่นี่ได้และเธอไม่สามารถจะไปที่บ้านของพวกเขาได้เช่นเดียวกันพ่อของพวกเขายุติความสัมพันธ์กับเธอแล้วทำไมเธอจะต้องรับผิดชอบด้วยมนัสบอกว่าเธอเคยรักพวกเขามากแล้วทำไมตอนนี้เธอถึงได้ทำแบบนี้ภาวีบอกเธอรักพวกเขาแต่ไม่ใช่อีกต่อไปภาวีก็จำใจพาเด็กๆออกไปข้างนอกบอกอย่าได้กลับมาอีกจูฮีและมนัสร้องไห้เสียใจมนัสบอกจูฮีว่าภาวีไม่พอใจพวกเราพวกเราต้องขอโทษเธอจูฮีไม่เห็นด้วยบอกว่าพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดจึงไม่จำเป็นที่จะต้องขอโทษ ฝ่ายสัตยามบอกภาวีว่าเธอไม่ควรทำตัวอย่างนั้นกับเด็กทั้งสองพวกเขาเป็นแค่เด็กภาวีเห็นด้วยบอกว่าพวกเด็กๆทำให้เธอนึกถึงวิเรนดาเธอไม่ต้องการที่จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทำให้เธอนึกถึงวิเรนดาเธออยากที่จะลืมเขาเธอถามสัตยมว่าเขาจะช่วยเธอไหม สัตยามพยักหน้าภาวีขอให้สัตยามเอาเงินค่าตัวของเธอจำนวนสิบล้านไปคืนให้กับวิเรนดาสัตยามบอกเขายอมทำทุกอย่างที่เธอต้องการแต่วิเรนดานั้นจะยอมง่ายๆหรือภาวีแนะนำให้เขาทิ้งรถจิ๊บและเงินไว้ที่หน้าบ้านของวิเรนดามันจะเป็นการตัดสินใจของวิเรนดาเองว่าเขาจะยอมรับหรือไม่ให้คิดเสียว่าเป็นการบริจาคส่วนเธอนั้นจะคืนเงินให้ภายหลังสัตยามเข้าหาภาวีภาวีก็ก้าวถอยหนีสัตยามบอกเธอว่าให้ใช้เวลามากเท่าที่เธอต้องการเพราะเขามีเวลาและเงินมากมายขอแค่เธออย่าได้ทิ้งเขาไปเด็ดขาดเธอให้ความแข็งแกร่งแก่เขาและเขาก็รู้สึกดีมากตอนที่เธออยู่กับเขาภาวีคิดว่าพยาบาลได้บอกเธอว่าการกระทำของเขาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ละครเธอจะหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ในไม่ช้าภาวีตั้งใจทำเทียนไขตกใส่ผ้าคลุมไหล่ของเธอเธอคิดว่าความลับของเขาจะถูกเปิดเผยถ้าเขาช่วยเธอจากไฟในวันนี้ว่าเขาแกล้งทำเป็นกลัวไฟสัตยามเห็นไฟลุกตื่นตระหนกไม่กล้าเข้าใกล้ภาวีร้องเรียกให้คนมาช่วยเธอภาวีดับไฟและคิดว่าสัตยามมีอาการป่วยจริงไม่ได้โกหกแต่เธอจะรอให้เขาหายดีเพราะเธอกับวิเรนดาไม่อยากทำบาปด้วยการทำร้ายคนป่วยจนกว่าจะถึงเวลานั้นเธอจะรวบรวมหลักฐานเพื่อจะมัดตัวเขาสัตยามบอกภาวีว่าเขาไม่เป็นอะไรเขาแค่รู้สึกตื่นตระหนกทุกครั้งที่เห็นไฟภาวีบอกเธอจะต้องไปทำงานแต่เธอคิดว่ายังไม่ควรไปตอนนี้เพราะเขาคงจะต้องการเธอสัตยามบอกเขาสบายดีและอนุญาตให้เธอไปภาวีบอกเธอจะรีบกลับมาโดยเร็วและไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสัตยามหยิบไฟแช็กออกมาจุดไฟเล่นเขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ภาวีคิดว่าพยาบาลจะยอมให้หลักฐานเกี่ยวกับสัตยามแก่เธอเธอมาที่ร้านชาและเห็นพยาบาลนั่งนิ่งเงียบอยู่ภาวีขอโทษที่มาช้าและแตะไหล่เธอพยาบาลล้มลงภาวีเห็นว่าพยาบาลถูกยิงที่ศีรษะเสียชีวิตภาวีก็ตกใจวิ่งร้องขอความช่วยเหลือเธอเดินชนกับวิเรนดาและกอดเขาด้วยความกลัวเขาถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นเธอบอกพยาบาลถูกยิงเสียชีวิตตำรวจมาถึงบอกให้ลูกน้องเรียกรถพยาบาลเพื่อมาจัดการศพวิเรนดาถามภาวีทำไมเธอถึงได้กลัวมากหรือว่าเธอคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุให้พยาบาลต้องตายภาวีพยักหน้าวิเรนดาโกรธบอกว่าเป็นความผิดของคัชราชภาวีบอกมันเป็นความผิดพลาดของเธอเองพยาบาลจะไม่ตายถ้าไม่นัดพบกับเธอ วิเรนดาปลอบภาวีถามว่าเกิดอะไรขึ้น ภาวีบอกเธอทำผิด เธอลืมไปว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเรานั้นจบลงไปแล้ว วิเรนดาบอกมันยังไม่จบ เธอแค่แกล้งทำเป็นเล่นละคร ภาวีก็บอกเขาว่าเธอไม่สามารถทำร้ายเขาหรือว่าเด็กๆได้ เธอสาบานว่าจะเอาทุกอย่างคืนจากสัตยมและจะแก้แค้นให้กับการตายของเรนู วิเรนดาถามทำไมถึงจะต้องเป็นอย่างนั้น ภาวีบอกเพราะว่าคนนั้นไม่ใช่คัชราชแต่คือสัตยม วิเรนดาก็สีหน้าตกใจ ภาวีเจ้าสาวสั่งจองตอนที่สามร้อยยี่สิบ ภาวีกลับมาที่ฮาเวลีอย่างลับๆล่อๆ เธอรู้สึกดีที่วิเรนดาตกลงจะสนับสนุนเธอ เธอคิดว่าควรไปที่ห้องของเธออย่างเงียบๆ เพื่อที่สัตยามจะได้ไม่สงสัย สัตยามเปิดไฟขณะที่เธอกำลังขึ้นไปชั้นบน เขาถามไปไหนมา ภาวีก็โกหกว่าเธอไปดูแลเพื่อน เขาก็บอกให้เธอควรที่จะดูแลตัวเองก่อน และเธอสามารถจะบอกเขาได้ ภาวีบอกเธอไม่อยากรบกวนเขา เขาก็บอกให้เธออย่าได้ทิ้งเขาไว้ตามลำพัง เพราะเขารู้สึกกลัวมาก สัตยามกอดเธอบอกเธอจะต้องไม่ไปไหน โดยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยติดตามไปด้วยภาวีก็ครุ่นคิดว่าเธอจะออกจากฮาเวลีคนเดียวได้อย่างไร เช้าวันต่อมาวิเรนดาเห็นรถจิ๊บของเขาจอดอยู่หน้าบ้านและพบถุงใส่เงินจำนวนมากอยู่ในรถ เขาคิดว่าสัตยมอาจจะเป็นคนทิ้งรถจิ๊บและเงินไว้ที่นี่ มันคงจะเป็นความคิดของภาวี เขาหวังว่าสัตยมจะไม่ใช้ประโยชน์จากเธออย่างไม่ถูกต้องเป็นการตอบแทน วิเรนดาโทรหาภาวีและถามเกี่ยวกับรถจิ๊บและเงินว่าเธอได้ทำข้อตกลงอะไรกับสัตยมหรือไม่ ภาวีถามว่าเขายังสงสัยในตัวเธออีกหรือไม่ วิเรนดาบอกสามีต้องสงสัยเมื่อภริยาของตัวเองไปอยู่กับคนอื่น แต่เขาไม่ได้สงสัยเธอ เขาแค่ไม่อยากจะให้เธอนั้นต้องเดือดร้อน ภาวีก็รับรองกับเขาว่าไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้น และวันนี้เธอจะออกไปพบเขาและบอกเขาทุกอย่าง วิเรนดาบอกเขาต้องการจะต่อสู้อย่างยุติธรรมเพื่อเอาชนะและเอาทุกอย่างกลับคืนมา ภาวีก็ลงมาที่ชั้นล่าง สัตยมเรียกเธอบอกให้เธอมาทานอาหารเช้า ภาวีบอกเธอถือศีลอดให้เขา เพราะเธอเห็นว่าสุขภาพของเขาไม่ค่อยดี เธอจะไปที่วัดก่อนแล้วค่อยกินทีหลัง สัตยมบอกให้คนของเขาไปกับภาวี ภาวีก็บอกกับคนของสัตยมให้จอดรถ เธอจะเดินไปที่วัดเอง วิเรนดาก็รอคอยภาวีอยู่อัญชลีกังวลว่าภาวีอาจจะมาไม่ได้ วิเรนดาบอกเขามั่นใจว่าภาวีจะมาได้เพราะเธอฉลาด ภาวีมาถึงบ้านวิเรนดา อัญชลีบอกภาวีว่ากำลังทำอะไรมากมายเพื่อเราทุกคนด้วยตัวเอง ภาวีก็ตอบว่าทุกคนต้องร่วมมือกันเพื่อจะเปิดโปงสัตยมในไม่ช้า อัญชลีพยักหน้าถามภาวีว่าจะพิสูจน์ได้ใช่ไหมว่าคนคนนั้นคือสัตยม ภาวีบอกว่าสัตยมปิดปากทุกคนด้วยเงินของเรา เราต้องคิดอย่างฉลาด เธอบอกวิเรนดาว่าเธอไม่ได้ขโมยรถจิ๊บและเงินจากสัตยม แต่เธอแค่อยากได้สิ่งที่เคยเป็นของพวกเขากลับคืนมาเท่านั้น สัตยมจะทำให้ลูกๆของพวกเรากลายเป็นขอทานข้างถนน การต่อสู้ของพวกเขาคือธรรมะและอาธรรม ธรรมะจะต้องเป็นฝ่ายชนะ วิเรนดาเห็นด้วย พวกเขาก็เขียนแผนการ ภาวีบอกวิเรนดาว่าพวกเขาไม่สามารถจะแก้แค้นสัตยมได้ จนกว่าสัตยมจะฟื้นจากความกลัวของเขา วิเรนดายกย่องภาวีสำหรับการต่อสู้เพื่อเอาชนะอย่างตรงไปตรงมา บอกให้เธอรีบกลับไป เพื่อที่สัตยมนั้นจะได้ไม่สงสัยเธอภาวีกลับมาที่ฮาเวลี ถามสัตยมว่าเขากินอะไรหรือยัง สัตยมบอกเขาจะกินได้อย่างไรในเมื่อเธอยังไม่ได้กิน ภาวีคิดว่าเขาโกหกได้ดีมาก เธอบอกเขาว่านักบวชบอกมาว่าดาวเคราะห์ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและมีบางอย่างผิดปกติที่บ้านหลังนี้ สัตยมบอกเขาไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ ดังนั้นจึงไม่ควรกังวล ภาวีจำได้ว่าอัญชลีเคยบอกว่าก่อนหน้านี้สัตยมเชื่อในไสยศาสตร์มักทำพิธีบูชาไฟ ภาวีบอกสัตยมว่าเราควรทำพิธีบูชาไฟ เธอแกล้งบอกว่ามันอาจไม่จำเป็นแต่สัตยมก็ยืนกรานเห็นด้วย ภาวีคิดว่าอัญชลีพูดถูก เช้าวันต่อมา ภาวีบอกให้สัตยมทำพิธี เขาบอกจะไปอาบน้ำก่อน เธอบอกให้เขากินยาเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องมีอาการตื่นตระหนกอีก เขาเอ่ยขอบคุณเธอสำหรับความห่วงใย บอกว่าเขากินยาทุกวันอยู่แล้วภาวีสังเกตว่ายาของเขาไม่ได้ถูกแตะต้อง เธอคิดว่าเขากำลังโกหก เขาจะต้องถูกเปิดโปงในไม่ช้า สัตยามและภาวีเริ่มทำพิธี นักบวชขอให้สัตยามจุดไฟ แต่ภาวีแกล้งปฏิเสธ สัตยามตื่นตระหนกเมื่อจะต้องจุดไฟ เขาบอกเธอว่าเขาจะทำมันอย่างเต็มที่ เพราะมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเรา สัตยามจุดไฟ ภาวีก็ลอบสังเกตอาการเขาอย่างระมัดระวัง นักบวชให้สัตยามโยนเครื่องสังเวยลงไปในกองไฟ ในระหว่างที่เขาท่องสวดมนต์ทุกบท สัตยามก็ทำตามที่นักบวชบอก ภาวีคิดว่าในที่สุดเธอก็ได้รู้แล้วว่าเขาไม่ได้มีอาการป่วยเลย ทั้งหมดนั้นคือการแสดงละครของเขา และเธอพร้อมแล้วสำหรับการที่จะทำลายล้างเขา